พิสุทั้งหลายพวกพิสุบริษัทในกรณีนี้สุดตันตะเราใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำ้อยกองประเภทกาบก่อนมีอักษสรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจะไม่ฟังไวด้ดีไม่เงี่หูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้เท่าถึง และจะไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนส่วนสุดตนตะเราใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซื้งเป็นสันโลกุตรละว่าเฉพาะเรื่องสุญญาตาเมื่อมีผู้นำสุดตนตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเนี่ยหูฟังย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และยอมสำคัญว่าเป็นเสียงที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจึงพาการเล่าเรียนไต่ถามทวนถามแก่กันและการดูว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในดังนี้ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดรามที่ถูกปิดไว้ได้ทำที่ยังไม่ปรากฏเธอก็จะทำให้ปรากฏได้ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัย เธอก็บรรเทาลงได้พิสุทั้งหลายพิสุจ์บริษัทเหล่านี้เราเรียกว่าบริษัทที่มีการรู้รล่วงไปได้ด้วยการสอบถามแก่กันและการเอาเองหาใช่ด้วยการชีแ้แจงโดยกระจ่างของบุคคลภายนอกเราอื่นไม่จากเป็นบริษัทที่เล็่ดแล